สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ขอมาครับผมจัดให้ครับ เลขอาจารย์บางปะอินเนาะพี่น้องเนาะงวดว่างหันเพิ่นกับ วิ่งบนเก้าวิ่งล่างเก้าเลยครับพี่น้องครับผมครับเขาเทิงบนเทิงล่างครับผมเลขเพิ่นจับให้เก้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะ เจ็ดเก้าเจ็ด เป็นเลขคู่ทางครับพี่น้องครับผม สูตรหลักร้อย เพิ่นให้เจ็ดครับ ไปเขาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาแนวทางของอาจารย์ก็เลขเด่นก็น่าสนใจครับผมเลขดับอาจารย์ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอาจารย์บางปะอินครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผม ครับเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์บางปะอินกันเลยครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์บางปะอินครับผม
ครับผมสวัสดีครับกองมาเชียร์ครับสวัสดีทุกทุกคนแล้วครับเด้อ
ครับ ครับผมครับ
เป็นจังไหนน้อ
โอ้ ครับ ว่าว่าหันกันเข่าอยู่เนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับผม
วิ่งเก้ากับเข่าอยู่ครับผมลางครับ
อ่า
บนกัด
อ่า
ศูนย์กับเจ็ดกับ เป็นหลักร้อยกับหลักสิบบ่อาจารย์
ครับครับศูนย์กับศูนย์ศูนย์เป็นหลักร้อย
ครับ ครับผม
ผมให้ไปเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไงครับตัวนี้
แม่นครับผมเป็นเลขคู่ทางเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอ่อ วันนี้
ครับ
เอาไหมนะครับแก้ตัวกันไหมเนาะ
ครับผม สู่กันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับอยู่ดีสำบายสุขคนตัว
ครับอาจารย์สบายดีอยู่ครับผม
ได้กินอึ่งบ่ได้กินอึ่งบ่ขณะยินข่าวฝนตกแห้งแท้
ครับ <laughs> ว่าได้กินเลยครับผม
ว่า
ครับ
บ่ทันได้ออกเนาะ
เห็นก็เจ้าไต้เอิ้นถามมาได้อยู่ดีครับผม แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่ได้หลาย
เออแม่นแต่มันตกใหม่ๆอยู่
ครับ แม่นครับผม
เอาเอาเลยนะครับน้องก็ไม่เชื่อเนาะ
ครับผมอาจารย์
เอา เอาเอาเอาเลขเด่นเอาเลขเด่นก่อนนะครับเนาะ
ครับ เอาเหล็กเด่นก่อนครับผมอาจารย์
เอา บนเด่น หนึ่งกับสอง
เด่นบนหนึ่งกับสอง
ครับผม เอา เอาเอาละเอาจับ จับคู่เลยเนาะ
ครับผม จับคู่
เอ อ เอาที่ก้อนก้อนมาเสียเอาเอาเอาลักร้อยไปก้อนครับเอาลักร้อยไปก้อน
ครับ หลักร้อยครับผม
หลักร้อยมี ศูนย์มีหนึ่งมีสาม
ศูนย์หนึ่งสามครับผม
ผม อ่า แล้ว สองเอ่อเอาเอาสามสามตัวไป
หลักสิบ อ๋อสามตัวเลยป่ะครับผม
ครับผมเอาศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
ครับเอาสามคู่เท่านี้แหละสามตัว
ครับโอ้หาหนึ่ง
ครับเพราะว่าไอ เอ่อสองตัวให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเก้าสามสามเก้านะครับเด้อบนเด้อสอง
เลข ครับผม
ครับแต่ว่ากลับกันไว้นั่นแหละ
หาหนึ่งหนึ่งหาเก้าสามสามเก้าครับผม
ครับหลักร้อยก็ตามนั่นแหละครับหลักร้อย
ครับเอาศูนย์หนึ่งสามใส่
หลักร้อย ครับที่มั่นใจครับก็คือศูนย์ละครับศูนย์กับหนึ่งนี่แหละสิมาหลักร้อย
ศูนย์หาหนึ่งกับหนึ่งหาหนึ่งนี่ครับ
ครับที่ให้ไปนี่แหละ
ครับผม
เอ่อตัวสามก็เป็นตัวกันกันไว้ซื้อดอก
ครับ
เอ่อบัดนี้เอาเลขดับเอาเลขดับ
ดับ
ครับเอาดับหลักร้อย
ดับหลักร้อยครับผม
สี่เจ็ดเก้าหก
สี่เจ็ดเก้าหก
ครับ เอา หลักสิบ
ดับหลักสิบครับผม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หก
หก
เอ่อ รับหลักหน่วย
หน่วยครับผม
หก
หก
สี่เก้าแปด
สี่ เก้าแปด โอ้หกนี่ดับทุกหลักเลยครับ
ครับ ครับหกดับทุกหลักเลย
ครับ
อ่าหกดับทุกหลักสี่คือกันครับสี่ก็ดับทุกหลัก
ครับ
หมายความว่าคือคล้ายๆว่าเลขเลขเลขดับหลักร้อยผมนะ ส่วนมากเลยนะสามตัวจะไม่มา
อืมครับผมถ้าติดหลักร้อยปุ๊บนี่ ทุกทุกทุกหลักสิบ่ค่อยเห็นเลยนะครับผม
สีบอมาเลย คือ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 ให้ไปที่ผมรับประกันให้ไปตัวเดียวส่วนว่าซื้อเทียบ่
ครับผม
อ่าผมให้ไปตัวเดียวผมรับประกันให้เลยหน่วยสิบร้อยไม่มีมันจะบ่มีอีหลีแหละ
ครับ
ตัวนี้ที่ช่วยแน่ๆคือสี่
สี่
ครับหน่วยสิบร้อยไม่มี
เจ็ดนี่ก็โอ้ดังเลยอาจารย์
อ่า ถึงดักเพื่อนนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้อาจารย์เอาอยู่นี่สุดยอดเลยครับผมเจ็ดนี่
แต่ว่า อ่า คือว่าดังทั้งดังนี่นะเดี๋ยวถ้าที่ว่าที่ว่ามันดังเจ็ดนี่ผมเอาล่องล้างครับ
ครับแต่ว่าบ่แม่นว่าดังเพราะว่ากระแสนะครับผมเพิ่นคำนวณได้เจ็ดคือกันหลักสิบ
ครับ อืม
อืมเอาลองเบิ่งครับผม
แต่มัน คือว่ามันสูตรไฟสูตรมันนะครับเนาะ
แม่นครับผมสูตรไผสูตรมัน
ผมก็เอาสูตรผมนี่แหละ
ครับ
อ่า อ่าเอาเอา เลขครบหมดแล้วเนาะเลขล่างแล้วครับนี่ต่อเลขล่างเลยเนาะ
ครับผม
เลขล่าง
ล่าง
เลขเอาบ่ต้องเล่นหรอกเอาเอาจับคู่เลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมบ่บ่ให้หลายคู่ดอก เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดครับพ่อ
เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดครับ
ครับ กลับเป็นเลขสองคู่แต่ว่ากลับไปซื้อ
ครับผม
เอ่อ ดับล่างครับบัดนี้ดับล่าง
ดับล่างครับ
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
หลักสิบนะ
ครับผม
หลักหน่วย ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ครับผม
โอ้ ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ครับ
ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ่งครับผม
ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทางเด้อ
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เลขเด่นอาจารย์กับมีเลขดับอาจารย์กับมีครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับ เอาอาจารย์
ครับผม
ครับเก่ามาเชียร์กับขอบคุณอาจารย์บางปะอินเด้อครับผมครับ
ครับครับครับ
วันนี้ก็ ขอให้เขาสามตัวแล้วเนาะอาจารย์เนาะครับผม
คิดว่าสั้นละครับคิดว่าสั้นละมั่นใจอยู่ครับงวดนี้สามตัวบน
ครับ ครับผมสามตัวบนเด้อครับพี่น้อง เลขเกิดอาจารย์ขอให้มาครับพี่น้องเนาะครับ
ครับวันนี้ละเรื่อยๆได้ค่ารถกลับมากรุงเทพพอดีละ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับพี่น้อง
ครับเลขเพิ่นบ่หลายหางครับผมหางเดียวครับพี่น้องเนาะ ครับ
หางเดียวครับ
ครับหาหนึ่งหนึ่งหากันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องสามเก้าเก้าสามเท่านั้นครับผม
เป็นตัวกันนะครับตัวหนึ่ง
ครับ เอาสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับขอบคุณอาจารย์บางปะอินครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางเลขดับอาจารย์กันถือว่าดับ อ่า มิตรเลขดังๆทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับผมมักกะจัดคัดกะพานครับผมมาเบิ่งเลขเด่นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนครับหนึ่งกับสองครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขสามตัวบนอาจารย์ก็ มีอยู่ หาหนึ่งเด้อครับพี่น้องที่อาจารย์มักครับผมศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งครับผมครับหลักร้อยก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสามครับผม ครับในส่วนหลัก อ่า เลขสองตัวก็จะมีหาหนึ่งกับเก้าสามนะพี่น้องเนาะกลับด้วยครับมีสองหางเท่านั้นครับ เลขดับอาจารย์เด้อครับพี่น้องบัดนี้เลขดับ โดยเฉพาะหลักร้อยนะพี่น้องเนาะ สี่เจ็ดเก้าหกครับผมถือว่าดับหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะ หลักสิบเจ็ดแปดหกครับผม เจ็ดดับหลักสิบบนครับ แล้วก็หลักหน่วยหกสี่เก้าแปดครับผมเป็นแนวทางบางเด้อครับพี่น้องแนวทางเบิ่งครับ มาดับล่างก็จะเป็นเก้าศูนย์แปดครับผม เก้ากับศูนย์กับแปดนะพี่น้องเนาะดับหลักสิบแล้วก็ศูนย์กับหนึ่งกับเก้ากับแปดก็ดับหลักหน่วยครับ สรุปว่า ศูนย์เก้าแปดนี้ ไม่มีให้เห็นในล่างครับผมถ้าเป็นตามแนวทางสูตรของอาจารย์บางปะอินครับผม ก็ถือว่าได้เลข ดับมา สามตัวเนาะพี่น้องเนาะสามตัวแล้วก็คือ ถ้าจะไป อับเทียบกับเลขดับแม่วินเพิ่นให้เก้ากับแปดครับผม แล้วก็ มาชนกับอาจารย์บางปะอินเก้ากับแปดแล้วก็ ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ศูนย์อีกตัวหนึ่งก็เท่ากับว่า ดับสามตัว เหลือเลขเกิดอีกเจ็ดตัวครับพี่น้องเนาะลองวิ่นกันเบิ้งครับผม เอามาเบิ้งเลขอ่า ลางอาจารย์ได้ครับผม ลางเพิ่นอ่าเด่นไปที่เจ็ดครับผมครับ ดับบนแต่เด่นลางนะครับผมเลขอ่า เจ็ดของเพิ่นนี่ เพิ่นจับให้มีสองหางเท่านั้นครับพี่น้องเนาะเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าของเก่ามาเชียร์แล้วครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์ อ่าสิบหกเมษายนนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ